สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะอยากรู้กันนะครับว่าสรุปว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังนะครับแล้วก็กำลังจะกลับไปขาขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะก็อยากให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเนี่ยก็ช่วยกันกด Subscribe ช่อง YouTube ของ Editor Gap ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะให้รับทราบนะครับเมื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามานะผมจะมีการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin นะครับมันจะเรียกได้ว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังแล้วก็มันจะเป็นขาขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องนี้เนี่ยในหลายแง่มุมนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู สถิติในอดีตกันก่อนแล้วกันนะครับว่า ในช่วงของการปรับฐานนะครับ หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยราคา Bitcoin ครับมันมีช่วงเวลาในการปรับฐานนานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ก่อนเลยครับแล้วกันนะครับภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นการนะครับมีการอธิบายถึงช่วงเวลาที่ Bitcoin นะครับมีการเป็นขาขึ้นแล้วก็ปรับฐานเป็นขาลงใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ขาขึ้นใน2รอบที่แล้วก่อนนะในช่วงประมาณปี 1617 เนี่ยครับอันนี้ ราคา Bitcoin นะครับก็อยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นนะครับโดยที่ถ้าเกิดมีการวัดจำนวนสัปดาห์ที่ ราคา Bitcoin เป็นขาขึ้นนะครับในช่วงตั้งแต่ปี 2015 จนถึง 2018 เนี่ยครับก็จะประมาณ 152 สัปดาห์ นะครับ จริงๆแล้วก็ ประมาณเกือบๆ3ปีนั่นแหละ นะครับ ก็จะไปถึงจุดสูงสุดนะครับแล้วทีเนี้ย พอถึงประมาณปลายปี 17 นะครับหรือจะต้น 18 เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับราคา Bitcoin ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะครับที่ระดับประมาณ 20,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงนะครับตลอดทั้งปี 2018 นั่นเลยนะครับโดยที่เมื่อมีการวัดจากจุดสูงสุดนะครับ ลงมาหาจุดต่ำสุดนะของราคาเนี่ยประมาณ 3,000 ดอลลาร์ได้ นะครับ ในช่วงประมาณปลายปี 18 นะต่อเนื่อง 19 นะครับ ก็วัดได้นะครับประมาณ 52 สัปดาห์นั่นเองนะครับก็ จะพูดได้ว่าก็ประมาณ 1 ปีนั่นแหละนะครับที่ Bitcoin เนี่ยจะทำ จุดสูงสุดแล้วก็ลงมาจุดต่ำสุดนะครับคราวนี้พอปี 2019 เนี่ยเห็นไหมครับว่า ตลาดเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาก่อนนะครับ ปี 20 นะครับมีเรื่องของโควิดเข้ามานะครับ ก็มีการถูกเทขายชั่วขณะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีโควิดเนี่ย ที่ไม่มีเหตุการณ์ Black Thursday เนี่ยครับจริงๆ Bitcoin ก็น่าจะเพิ่มไปต่อได้แหละพอดีมันมี Black Swan เกิดขึ้นนะก็เกิดแรงขายขึ้นมานะครับก็จะเห็นได้ว่า ช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้นนะครับผมนับเป็นขาขึ้นเลยแล้วกันนะเพราะว่าดูจากกราฟก็น่าจะชัดเจนนะว่าภาพใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นแต่ว่าถ้าภาพสั้นเนี่ยมันอาจจะมีขึ้นบ้างลงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็จะกินเวลาก็คือ2019 20ปี20แล้วก็ปี21นะครับรอบนี้เนี่ยดูจะสั้นนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นขาขึ้นแค่2ปีครึ่งนะเพราะว่าอีกครึ่งปีหลังเนี่ย มันมีย่อลงมาแล้วก็ไม่ทำไฮใหม่นะครับก็จะกินเวลาประมาณ152สัปดาห์ก็เรียกว่า ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับรอบที่แล้วเลยนะครับเวลามันค่อนข้างจะเป๊ะมากเลยนะครับ นะฮะในการที่จะขึ้นไปทำจุดสูงสุดแล้วก็ลงมานะทีนี้ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดของปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยประมาณ 69,500 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงปี 2022 เนี่ยลงทั้งปีนะถ้าเรายังจำกันได้นะครับ คราวนี้ เมื่อวัดลงมาครับจุดต่ำสุดของรอบนี้เลยนะที่เกิดขึ้นนะครับ ราคา Bitcoin มันอยู่ที่ 15,500 ดอลลาร์นะครับเกิดขึ้นตอนที่มี วิกฤตของ FTX นะครับ จะเห็นได้ว่า มันใช้เวลาประมาณ1ปีพอดีเลยนะก็คือ52สัปดาห์นะครับคือมันเท่ากับรอบที่แล้วเลยนะครับอย่างไม่น่าเชื่อ นะครับหรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแบบเป็นความตั้งใจก็ได้นะครับ คือของพวกนี้เนี่ยตอนแรกเลยผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเรื่องสถิติแต่พอเป็นเรื่องของ Bitcoin เนี่ยมันอาจจะพอมองได้แล้วว่า มันเป็นตลาดที่อาจจะยังมีคนแบบควบคุมราคาได้ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดเราดูจากสถิติตรงนี้เนี่ยนะครับเอาแค่สถิตินะครับสถิตินี้มันก็บอกอะไรได้หลายอย่างนะแต่ว่าอาจ มันคงไม่ใช่ทั้งหมดแล้วกันนะที่จะอธิบายอนาคตนะครับก็แปลว่า ตอนนี้มันเอาจริงแล้วมันก็ผ่าน52สัปดาห์มาแล้วนะจากจุดสูงสุดตรงนี้ก็แปลว่าเราอาจจะได้เห็นจุดต่ำสุดของ Bitcoin ในรอบนี้ไปแล้วที่ 15,500 ดอลลาร์นะครับตอนนี้มันกำลังเข้าสู่เฟสของการที่จะ ค่อยๆปรับตัวไปขาขึ้นนะครับในช่วง3ปีจากนี้นะซึ่งมันก็จะ ไปตรงกับกราฟ ที่เป็นกราฟปีของ Bitcoin เหมือนกันที่มันจะเขียว3แล้วก็แดง1นะครับแล้วก็จะกลับมาเป็นเขียว3อีกรอบนะครับ โดยที่ ช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้นของ Bitcoin ก็ถ้าเกิดเป็นตามเดิมนะเรา52สัปดาห์เนี่ยมันก็จะกินเวลายาวไปเลยครับ23 24นะครับ จนถึงเกือบ26นะครับก็3ปี นะก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นอันนี้เราดูแค่สถิติเก่านะครับ นะว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีก การวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือการวิเคราะห์แบบ on chain นะครับ ผมให้ดูภาพนี้แล้วกันนะภาพนี้เนี่ยเป็น กราฟนะครับของ realized price ของBitcoin ก็คือ เส้นสีส้มนั่นเองนะครับส่วนสีดำเนี่ยอันนั้นเป็นราคานะครับสีส้มเนี่ยเป็น realized price อันนี้เนี่ยมันเรียกว่าเป็น ราคา ที่คนส่วนใหญ่อะเฉลี่ยแล้วนะครับถือครอง Bitcoin แล้วกัน นะครับในการที่เอาข้อมูลในเชนของ Bitcoin เนี่ย แต่ละคนเนี่ยเอามาคำนวณกันเพื่อหาค่าเฉลี่ยว่า ราคา Bitcoin ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยถือกันเนี่ยมันมีต้นทุนเท่าไหร่นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ตั้งแต่ปี 2015 ก็คือขาขึ้นรอบก่อนหน้านี้เป็นต้นมานะครับ มันจะมีอยู่ 3 ครั้งนะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยมันต่ำกว่าไอ้ตัวเส้นค่าเฉลี่ย Realized Price ตรงนี้หรือว่าเป็นราคาที่แท้จริงนะครับ ช่วงแรกก็คือเกิดขึ้น ประมาณช่วง 2015 ต่อ 16 ตรงนี้นะครับ และนี่พอผ่าน ประมาณช่วงนี้นะครับที่มันอยู่ใต้นะซึ่งอันนี้อยู่นานเหมือนกันนะครับ พอเข้าสู่ปี 2016 ก็เริ่มไปขาขึ้นใช่ไหมครับก็จะมีข้อสังเกตนะครับว่า วัดเมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยมันหนีพ้นตรงเส้น Realized Price ก็คืออยู่เหนือ กับเส้น Realized Price ตรงนี้นะครับ ตลาดมันจะกลับไปขาขึ้นเลย นะอันนี้ก็เป็นขาขึ้นยาวเลยนะครับ อันนี้ ต่อมานะครับครั้งที่2นะครับปี 19นะครับปี 19 ช่วงประมาณปี 19 เนี่ย ราคา Bitcoin ก็อยู่ต่ำกว่าเส้นไอตัว Realized Price ตรงนี้นานเหมือนกัน นะครับอยู่นานเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วพอมัน อยู่พ้นเหนือกลับมาอยู่เหนือเส้นRealized Price ตรงนี้ครับตลาดก็กลายเป็นขาขึ้นนะครับอันนี้อาจจะไม่นับก็ได้นะเพราะว่า มันเป็น ช่วง Black Thursday ของโควิดอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกัน Black Swan นะก็มีลงต่ำมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่อนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จำกันได้นะปี 2021ราคาเนี่ยมันก็เป็นขาขึ้นมาตลอดนะครับจนล่าสุดเนี่ย ตั้งแต่กลางปี 22 เนี่ย ราคาเนี่ยมันก็เริ่มต่ำกว่าเส้น Realized Price ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็กินเวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันที่มันก็อาจจะใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับและล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับโผล่ขึ้นมาแล้ว นะครับโผล่ขึ้นมาเหนือเส้น Realized Price เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ตัว ราคาที่ราคา Realized Price นะครับณเวลานี้เลยนะครับมันจะอยู่นะครับอยู่ประมาณเดี๋ยวผมขอดูตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับว่ามัน อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าราคาบิตณตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยครับราคา Bitcoin เนี่ยอยู่เหนือ 20,000 ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ Realized Price นะครับ Realized Price ตอนนี้อยู่ที่ 19,715 ดอลลาร์นะครับก็เท่ากับว่า ตรงนี้ใช้เป็น indicator อย่างหนึ่งนะครับว่าราคา Bitcoin ณตอนนี้มันกลับมายืนเหนือ Realized Price ได้เป็นครั้งแรกแล้วนะครับในรอบหลายเดือนนะครับถ้าเทียบกับสถิติในอดีตเนี่ยนะครับก็แปลได้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยมันจะค่อยๆกลับเริ่มไปกลับไปขาขึ้นแล้วนะครับถ้าเราจะวิเคราะห์ โดยใช้ข้อมูล on chain แบบนี้นะครับ คราวนี้ ข้อมูล on chain ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีก แบบหนึ่งนะครับคือเรามาดูเศรษฐกิจมหภาคกันบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็ นะอันนี้นี่จะเป็นการเปรียบเทียบราคา Bitcoin นะก็คือตัวราคาเส้นสีม่วงเนี่ยครับกับ Fed Fund Rate ก็พูดง่ายๆว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะครับ ลองไปดูในช่วงประมาณปี 2018 นะครับ ช่วงนั้นตลาดคริปโตแล้วก็ Bitcoin ก็เป็นขาลงใช่ไหมจะสังเกตนะครับว่าปี 18 เนี่ยมันเป็นปีที่เฟดเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเห็นไหมครับขึ้นตลอดทั้งปีเลยอันนี้เป็นอนุสรณ์สีเขียวเนี่ยครับก็เห็นไหมครับว่าเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ย Fed Fund Rate ก็เลยเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปีซึ่ง ราคา Bitcoin เนี่ยมันก็เลย สวนทางกันนะครับก็ลงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะว่าเมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับราคา Bitcoin ก็จะลง นะครับ มีคำถามนะครับว่าแล้วช่วงประมาณปี 17 ละนี่ เนี่ย Fed Fund Rate ก็ขึ้นนะครับ Bitcoin ก็ขึ้นนะครับผมมองว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับปี 1617 เนี่ย นักลงทุนสถาบันเนี่ยยังไม่เข้ามาใน Bitcoin นะครับยังไม่มี ผู้ที่เป็นกองทุนหรืออะไรเข้ามาเนี่ยก็จะมีแต่รายย่อยนะครับ ภาวะตลาด เศรษฐกิจมหภาคเนี่ยมันเลยดูไม่ค่อยมีผลต่อ Bitcoin เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตั้งแต่ แบบช่วงนี้เป็นต้นมาเนี่ยมันปี 18เป็นต้นมาเนี่ยอาจจะมีนักทุนสถาบันที่มีการใช้ปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยมาวิเคราะห์มากขึ้นนะครับก็เลยการเคลื่อนไหวจะเป็นแบบนี้ครับ ดอกเบี้ยเฟดขึ้น Bitcoin ลงนะครับ แล้วพอช่วงประมาณปี 20 ที่มันเกิดไวรัสโควิดจำได้ไหมครับ เฟดก็ไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลยนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังมีความไม่แน่นอนนะครับช่วงนี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็ขึ้นเยอะมาก เห็นไหมครับกราฟมันจะขึ้นเยอะมากเลยนะครับมีพักฐานด้วยนะครับ แล้วกลับไปขึ้นต่อเนี่ยนะครับ เพราะว่าสภาพคล่องในตลาดเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างมาก นะครับทำให้ เป็นปัจจัยบวกต่อ Bitcoin นั่นเองคราวนี้มาดูเข้าสู่ปี 2022 นะครับ ราคา Bitcoin ลงใช่ไหมครับอันนี้ลงตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นเส้นน้ำเงินเห็นไหมครับ Fed Fund Rate คือขึ้นตั้งแต่ ประมาณก่อนกลางปี 2022 นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีสงคราม รัสเซียยูเครนนะครับเงินเฟ้อพุ่งสูงมากนะครับทำให้เฟดเนี่ยแล้วก็เขาก็เห็นว่า เรื่องไวรัสโควิดคงไม่กระทบอะไรต่อเศรษฐกิจแล้วแหละนะครับก็เลยขึ้นดอกเบี้ยแบบตลอดทั้งปีที่เราจำกันได้ครับในปีที่แล้วนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยแรงนะครับ Bitcoin ก็ลงภาพมันเหมือนกันเลยเห็นไหมครับภาพมันเหมือนค่อนข้างมาก นะครับตรงนี้ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าเรามองว่านะครับ อย่างอันนี้เราไปดูปี 19 เนี่ย ปี19เนี่ยเพราะถ้าที่ผมไปดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยเศรษฐกิจ ของยุโรปเนี่ยกำลังแย่นะครับพอยุโรปแย่เนี่ยสหรัฐก็จะแย่ไปด้วยนะครับ ยุโรปเนี่ยมันมีการลดดอกเบี้ยแล้วก็ทำ QE ด้วยนะครับ ของอเมริกาเนี่ย ก็ต้องหยุดการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเริ่มหยุดนะครับยัง เริ่มหยุดแล้วนะยังไม่ลงนะครับในช่วงปี19ช่วงกลางปีนะครับ Bitcoin เริ่มขึ้นใช่ไหมครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วพอตรงนี้ครับจุดตัดอยู่ตรงนี้ครับ จุดตัดตรงนี้นะก็คือพอเฟดเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยนะเพราะว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเพราะว่ายูโรโซนยุโรปเนี่ยมีปัญหานะเดี๋ยวมันจะกระทบมาด้วยนะไปดูข่าวย้อนหลังได้เลยนะว่าปีนั้นเนี่ยมันก็มีกึ่งๆว่าเหมือนจะเกิด recession เหมือนกันนะกลัวจะเกิด recession นะครับเฟดก็เลยต้องลดดอกเบี้ยลงนะครับอันนี้ลดดอกเบี้ยลง Bitcoin นะครับก็ทรงๆตัวแล้วก็ ค่อยๆปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยถึงได้จะอธิบายนะครับว่า นั่นแปลว่า ถ้าเกิดเฟดเนี่ยเริ่มที่จะ ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยลงนะครับ ก็คือแทนที่จะขึ้นแรงๆเนี่ยค่อยๆ ค่อยๆชันน้อยลงแล้วนะครับค่อยๆหรืออาจจะคงที่นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสของ Bitcoin ที่จะกลับมาได้นะถ้าเทียบกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ถ้า Fed Fund Rate ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่เป็นผลดีต่อพวก Bitcoin แล้วก็ทองคำแน่นอนนะตอนนี้นโยบายเฟดอาจจะเริ่มกลับลำในปีนี้นะครับอาจจะอยู่เริ่มจากก่อนนะครับเริ่มจาก1 กุมภาพันธ์นี้ก็อาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยก่อนก็คือ คือเงินเฟ้อมันลงมาเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มคงที่แล้วก็ไม่แน่ว่าพอเกิด recession จริงๆในไตรมาส 2เนี่ยครับ ก็อาจต้องลงลดดอกเบี้ยลงนะครับลดดอกเบี้ยลงนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสของ Bitcoin อย่างแท้จริงนะครับที่จะปรับตัวขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งการวิเคราะห์นะครับโดยใช้ เศรษฐกิจมหภาคนะครับเข้ามาจับนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ทางในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับว่า นะถ้าดูจากกราฟเป็นยังไงนะเราก็จะดูหลายแง่มุมนะอันนี้ก็เป็นกราฟ Bitcoin นะครับ ตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ย ก็ ถ้าดูภาพใหญ่ก่อนนะฮะถ้าภาพใหญ่เนี่ยคือตอนนี้เนี่ย มันต้องบอกว่าในช่วงปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับว่า คือราคา Bitcoin เนี่ยมันไม่สามารถทำ new high ได้เลยนะก็คือทำ new low ไปเรื่อยนะครับมันมีบางช่วงในแบบ sideway สุดท้ายแล้วมันก็จะลงอีกนะครับก็ลงอีกนะครับ ช่วงพฤศจิกายนเนี่ยมันก็จะมีข่าวของ FTX เข้ามานะครับก็เป็นการกดดันตลาดอีกอย่างเงี้ยนะครับแต่คราวนี้เนี่ย ราคา Bitcoin เริ่มที่จะยืนพื้นได้แล้ว นะครับ เริ่มยืนพื้นได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้คือ low 15,500 นะครับแล้วก็อันนี้ break out เส้น neckline นะครับขึ้นมาได้แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการทำ new high ครั้งที่1นะครับ การทำ new high ในทฤษฎีของ Dow Theory เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ New High แต่ว่าตอนนี้ยังติดแนวต้านตรง 21,500 ตรงนี้นะครับถ้าเกิดย่อลงมาแล้วก็ไม่ ย่อลงมาแล้วผมว่าถ้าไม่หลุดต่ำกว่าตรงนี้นะ 18,400 อะไรเงี้ยครับคือแนวโน้มมันอาจจะยังไม่ได้เสียมากนะครับแต่ผมมองว่าถ้าจะย่อก็ย่อก็อาจจะไม่เยอะหรอกนะครับ ย่อมาอยู่ประมาณ 19,000 ต้นๆแล้วก็อาจจะกลับขึ้นไปใหม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เริ่มจากยืนเหนือเส้น EMA 200 แล้วนะครับตรงนี้นะเส้น EMA 200 นะครับเหลือแต่ว่าถ้าเกิดมี Golden Cross เมื่อไหร่นะครับ นะลองดู นะครับเส้น EMA 100 นี่ครับนี่ครับตอนนี้เริ่มผงกหัวขึ้นแล้วนะครับคือถ้าเกิด EMA 100 มันตัดเส้น 200 ขึ้นนี่ก็คือกดเกิดGolden Cross นะครับก็จะเป็นการค่อนข้างยืนยันนะว่า ราคาจะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น แนวต้านของ volume ด้วยนะคือตอนนี้ volume ซื้อขายมันหนามากนะเพราะว่าราคามัน sideway ตรงนี้อยู่นานอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ย แนวต้าน volume มันจะไม่ค่อยมีนะครับมันจะค่อนข้างบางแล้วนะครับตัวที่ ถ้าจุดที่ค่อนข้างจะมั่นใจเลยคือการผ่าน 25,200 ตรงนี้ขึ้นไปนะครับมันเหมือนเป็นการทำ new high ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 3 หรือ 4 ก็ได้นี่ครับมันจะทำ new high อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็แปลว่า Bitcoin เนี่ยมันน่าจะกลับตัวจาก ขาลงได้แล้ว นะครับแต่แนวโน้มเนี่ยก็ผมก็ยังมองว่ามันจะยังไม่ได้ เป็นขาขึ้นเต็มที่นะ ก็จะเป็น sideway up ไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้เล่น ได้บ้างนะแทนที่จะเป็นขาลงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านหนามากตรงนี้ครับ 25,200 ถ้าผ่านได้เนี่ยผมว่าอันนี้จะชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ถ้าดูจาก wave เนี่ย นะครับ ดูจาก wave นะครับจริงๆแล้ว Trading View มันก็จะมี Elliott Wave ที่พอดูนะครับอาจจะไม่ถึงกับเป๊ะมากนะครับ ถ้าดู time frame ใหญ่มันยังพอได้นะครับ นะถ้าลองดูอย่างนี้ นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นการนับ wave นะครับ หนึ่ง ผมว่า ไม่ต้องใช้หรอกดูนี่ อันนี้ไม่ใช่หนึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งลงสอง นะครับ สามสี่ห้าก็คือ สามสี่ห้านี่ก็คือ ถือว่าครบแล้วหรือจะเป็นหนึ่งใหญ่ก็ได้นะตรงนี้คือหนึ่งใหญ่เลยก็ได้นะครับ หนึ่งลงสองใช่ไหมตามไปก็ต้องน่าจะเป็นสามใหญ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปแล้วกันนะครับสรุปนะครับว่าถ้าเราดูจากปัจจัยหลายอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถิติย้อนหลังนะครับ on chain data จริง on chain เนี่ยมันมีให้ดูอีกเยอะมากนะฮะแต่นี้เอาบางประเด็นมาให้ดูกันแล้วนะครับแล้วก็ มีเรื่องของการเทคนิคด้วยเนี่ยมันค่อนข้างจะ ยืนยันหลายจุดเหมือนกันว่านะครับว่า Bitcoin เนี่ยเหมือนจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับถ้าไม่มี Black Swan อะไรเกิดขึ้นนะที่ทำให้ตลาดตกใจนะครับน่าจะผ่านไปแล้วนะแล้วก็ น่าจะมีโอกาสที่เป็น sideway up ไปหลังจากนี้นะครับ อันนี้ก็ นะเป็นคลิปที่ผมก็มาอธิบายนะครับว่าตอนนี้ทิศทางของ Bitcoin เป็นยังไงนะก็ลองไปปรับกลยุทธ์ดูนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะเป็นการ ศึกษาแล้วก็ให้ข้อมูล ความคิดเห็น นะครับก็ใครจะไปลงทุนเลยก็ลองใช้ ลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันดูอีกทีนะครับว่าเราจะใช้กลยุทธ์ไหนครับจะ ซื้อสั้นซื้อยาวอะไรก็แล้วแต่คนไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะก็ยังไงก็รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ามีคอนเทนต์มาใหม่อย่างนี้นะครับแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ นะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะก็จะมาพูดคุยเรื่องของตลาดคริปโตการลงทุนอื่นๆอีกมากมายนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม